สวัสดีครับ พอดีซื้อ iPhone 8 มือ 2 มานะครับ จะขอทดสอบอุปกรณ์นิดหนึ่ง ระยะที่ตัว iPhone 8 นะครับ ห่างจาก background ตรงนี้นะครับ 23 เซนติเมตร iPhone ตัวนี้ผมไปดูสเปคนะครับ มันเป็นซูมดิจิตอลนะครับ 5 เท่า เดี๋ยวลองดูว่าได้ภาพโอเคไหมนะครับ ถ้าดูจากสายตาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปเลยนะครับ โดยไม่ผ่านการตัดต่อใดๆนะครับ อันนี้เป็นรูปเจ้าปัญหานะครับ งานพิมพ์อิงเจ็ตนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อกบ อันนี้ผมได้รูปมา 3 ใบนะครับ จากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ โฮมเมดนะครับ สาขาเซ็นทรัลแอร์พอร์ต พอดีผมไปดูเครื่องปริ้นนะครับ ก็อยากจะได้รูปจากเครื่องปริ้นนะครับ โดยไปขอซื้อเขานะครับ เขาบอกไม่ต้องซื้อหรอก เอาไปเลยพี่เลือกรูปไปนะครับ ผมก็ได้รูป inkjet มานะครับ 3 ใบนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบในการเอากล้องส่องพระนะครับ มาประกบที่หน้าเลนส์นะครับ แล้วก็ส่องดูนะครับ จะได้คุณภาพแบบไหนนะครับ เราก็จะลองซูมสุดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมเอากล้องยี่ห้อ Contax นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาทำรีวิวให้นะครับ ก็ลองซูมสุดดูนะครับ อ๋อ ก็เห็นรายละเอียดดีนะครับ โดยปกติแล้วซูม นะครับ ดิจิตอลมันจะ ให้ภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ น่าจะคุ้มค่ากับการซื้อ ไปซื้อ มือสองมา 6,500 256 กิกนะครับ เดี๋ยวลองดูรูปถ่าย อ้าว โฟกัสไวอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆซูมดูนะครับ โดยผ่านกล้องส่องพระ contax เห็นไหมครับ อันนี้ซูม ก็ยังเห็นรายละเอียดดีอยู่นะ เห็นเม็ดสีไหมที่เป็นจุดเหลือง จุดฟ้าจุดเขียวเนี่ยครับ อันนี้เกิดจากเครื่องปริ้นอิงเจ็ตนะครับ ภาพขาวดำแท้ๆนะครับ จะไม่เกิด จุดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเกิดจากจุดสี ของเครื่องปริ้นนะครับ ระบบอิงเจ็ต อันนี้งานที่ออกมาหลังๆมันก็ภาพมันจะเข้มขึ้นนะครับ ลองซูม 5 เท่านะครับ ผ่านกล้องส่องพระ เห็นไหมครับ จะเป็นจุดสี เนี่ยเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวลอง ภาพที่ผม ได้มานะครับ อ๋อจากพนักงาน Epson นะครับขอบคุณมากครับ ดูที่ดวงตานะครับ เดี๋ยวผมซูมสุด ที่ 5 เท่านะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเม็ดสีเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแหละคือระบบอิงเจ็ตนะครับก็จะเป็นเม็ดสีแบบนี้ มันจะเป็นจุดหมึกอะครับ เดี๋ยวลอง อีกใบหนึ่งก็ได้อาจเป็นใบ เป็นภาพแนวขาวดำเหมือนกันนะครับ เห็นไหม นี่ อันเนี้ยเกิดจาก เครื่องปริ้นอิงเจ็ตนะครับ เดี๋ยวจะลองอัปโหลด ไฟล์ขึ้นไปเลยนะครับ ว่าไฟล์คุณภาพดีไหมนะครับ บันทึกด้วย 4K นะครับ 60 เฟรมนะครับ ดูที่ผิวดีกว่า เดี๋ยวลองซูมนะครับ ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงาน ที่ปริ้นจาก เครื่องตามร้านนะครับเขาจะไม่ได้ใช้ ระบบอิงเจ็ตนะครับไม่รู้ใช้ระบบแบบไหนนะครับ ภาพของเขา จะไม่มีจุดสีแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ผมปริ้นจากร้านมาสเตอร์ เนี่ย ดูอีกภาพหนึ่ง ภาพ portrait ดูที่ผิวนะ เนี่ย จะไม่มี จุดสีนะครับ อันนี้เป็นกระดาษโกดัก ผิว ด้านนะครับ เนี่ยกระดาษโกดัก รูปเมื่อกี้นี้นะครับ ร้านถ่ายภาพ ร้าน ถ่ายรูปที่สาทรนะครับ ร้านมาสเตอร์นี่ผมไปปริ้นประจำมาก่อน ไม่รู้ว่าเขาใช้ระบบปริ้นแบบไหนนะครับ ร้านถ่ายรูปอ่ะมันเครื่องปริ้นเขาจะระดับ หลัก หลายแสนถึงหลักล้านนะครับรูป เครื่องจากร้านถ่ายรูปดังๆนะครับอันนี้ร้านมาสเตอร์ อันนี้ผ่านอันนี้ระบบ inkjet ที่ใช้ตามบ้านตามสำนักงานนะครับ มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น อันนี้มาทดสอบ ไฟล์ VO นะครับ60 เฟรมนะครับ เดี๋ยวอัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับ โดยไม่ผ่านโปรแกรมตัดต่อดูว่า ไฟล์ภาพมันโอเคไหมนะครับ อันนี้ผมลืมซูมดูซูมดู ถ้าดูนี้ก็คมอยู่นะ ขนาดเป็นซูม ดิจิตอลยังคมชัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองอัปโหลด ขึ้น YouTube ดูนะครับ